nvidia ออกเทคโนโลยีใหม่ RTX Video Super Resolution กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับข่าวเสาร์นะครับผม วันนี้ nvidia วันนี้คือวันที่อัดนะ ไม่รู้ลงเมื่อไหร่ nvidia โชว์เทคโนโลยี RTX Video Super Resolution ง่ายๆก็คือ nvidia ออก AI สุดล้ำนะครับของ nvidia นะครับ อัพเขาเรียกว่าอัพความคมชัดได้เฉพาะบนโคม Microsoft Edge จากภาพ 1080p หรือ 1080p หรือ HD เอ้ย Full HD กลายเป็น Ultra HD เลยนะครับผม ก็ประมาณนั้นครับ ข่าวนี้ไม่ได้ยาว แล้วก็ไม่ได้สั้นขนาดนั้นครับ ขอบคุณครับ